สวัสดีค่ะ มาพบกับจิ้งหรีดนะคะ ศิลปินกลางป่า นี่คือเจ้าจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดชอบอาศัยอยู่ในรูตามคันนา พวกเขาจะกินพืชเป็นอาหาร จิ้งหรีดมีหลายชนิดและหลายขนาดเลยค่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะขุดหลุมอยู่ลึกหน่อย พอตกกลางคืน พวกเหล่าจิ้งหรีดจะพากันออกมาอยู่ที่ปากรู และพร้อมใจกันส่งเสียงร้องระงมเลยค่ะ จิ้งหรีดที่ส่งเสียงได้ก็คือจิ้งหรีดตัวผู้ค่ะ เรามารู้จักจิ้งหรีดกันเถอะค่ะ จิ้งหรีดจะมีหนวดยาวอยู่หนึ่งคู่ มีตารวมหนึ่งคู่ ภายในตารวม ประกอบด้วยตาย่อยจำนวนมาก มีปากแบบกัดกิน มีปีกสองคู่ ปีกคู่หน้าหนากว่าปีกคู่หลัง ปีกคู่หลังสอดอยู่ใต้ปีกคู่หน้าค่ะ มีขาอยู่สามคู่ ขาคู่หลังยาวและแข็งแรงมาก ไว้สำหรับกระโดดเด้งดึงดีดตัวจ้า ตัวเมียมีอวัยวะวางไข่ยื่นออกมาจากส่วนท้องค่ะ เราไปดูวงจรชีวิตของเจ้าจิ้งหรีดกันนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ระยะ คือระยะวางไข่ ระยะตัวอ่อน แล้วก็ตัวเต็มวัยค่ะ ระยะวางไข่หลังจากที่จิ้งหรีดผสมพันธุ์กันแล้วประมาณ 3-4 วัน ตัวเมียจะใช้อวัยวะวางไข่ที่อยู่ส่วนปลายสุดของท้อง แทงลงไปในดินที่มีความชื้นพอเหมาะเพื่อวางไข่ค่ะ โดยจะวางเป็นกลุ่มๆ ลักษณะของไข่เรียวยาวคล้ายเมล็ดข้าวสาร ระยะนี้ใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ ต่อมาคือระยะตัวอ่อนนะคะ ไข่จะฟักออกเป็นตัวอ่อน ระยะนี้จะยังไม่มีปีก แต่หลังจากที่ตัวอ่อนเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และมีการลอกคราบหลายครั้ง ทำให้ติ่งปีกค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้น ระยะนี้ใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนค่ะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของจิ้งหรีดด้วยนะคะ ระยะที่ 3 ตัวเต็มวัย ตัวอ่อนจะค่อยๆ เติบโตขึ้นแล้วก็ลอกคราบเป็นครั้งสุดท้าย กลายเป็นตัวเต็มวัยค่ะ จิ้งหรีดเป็นแมลงที่เห็นได้ทั่วไปตามคันนา บนยอดของต้นหญ้าอ่อนๆ หรือป่าชื้นๆ จิ้งหรีดไม่ชอบแสงแดดจ้า จึงมักออกมาให้เห็นในตอนกลางคืน ยิ่งตกดึกเสียงร้องของจิ้งหรีดก็ยิ่งดังระงมไปทั่ว ซึ่งเสียงร้องนั้นเกิดจากการที่จิ้งหรีดตัวผู้ขยับปีกให้เสียดสีกัน โดยยกปีกคู่หน้าขึ้น แล้วใช้โคนขอบของปีกซ้ายถูกับฟันซี่เล็กๆ บริเวณโคนด้านในของปีกขวา จนเกิดเป็นเสียงที่ไพเราะ เหมือนเป็นเพลงบรรเลงในยามราตรีเลยทีเดียวค่ะ เสียงร้องของจิ้งหรีดสามารถบอกได้ว่า พวกมันกำลังต้องการอะไร ถ้าได้ยินเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กดังนานๆ แสดงว่ามันกำลังเรียกหาคู่ ถ้าได้ยินเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กแบบลากยาวๆ แสดงว่ามันกำลังประกาศตัวว่านี่คืออาณาเขตของมัน แต่ถ้าได้ยินเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กเบาๆ และถี่ๆ ติดต่อกัน แสดงว่ามันกำลังต้องการผสมพันธุ์ แต่ถ้าได้ยินเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กยาวๆ และดังๆ 2-3 ครั้ง แสดงว่ามันโกรธหรือไม่พอใจอะไรบางอย่างค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ